พี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำยาแซ่บๆ นะคะ ก่อนอื่นก็คือเตรียมผักพี่น้อง ผักที่จะกินมื้อนี้ก็มีส้มผักเสี้ยนนะคะ หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หัวแรดิชจ้ะพี่น้อง พร้อมถึงผักกาดแก้วจ้า แล้วก็มีแตงด้วยนะคะพี่น้องจ๋า มา บาดนี้เฮามาเตรียมเวทีกันเลยพี่น้อง ผักเฮาเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำยานำกันจ้า พู้นนะพี่น้อง น้ำยาก็ข้นทวนๆ จ้ะ น้ำยาป่าตีนไก่จ้ะพี่น้องจ้า พู้นพี่น้อง ยั่วๆ เลยจ้า มากันยั่วๆ เลย พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินนำกันเลยจ้า เทน้ำลงไปหวดเลยวันนี้พี่น้องจ้า สู้ หอมทวนๆ พี่น้องค่ะ หลายโพดแล้วล่ะพุ้นน่ะ พูดเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง หอม หอม หอมว่าซั่นจ้ะ มา บาดนี้มากินนำกันพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาบาดนี้ ได้เวลากินพี่น้อง เลิกงานมาแล้วนะคะ มื้อนี้เมื่อยว่าซั่นพี่น้องจ้า เลิกงานมาก็หาแนวอยู่แนวกินนะคะ พี่น้องจ้า ถาดประจำตำแหน่ง คันเห็นถาดนี้แล้วคึดฮอดพี่ FC นะคะ คึดฮอดพี่ต่ายนะคะ พี่ต่ายบอกว่าคิดถึงถาดประจำตำแหน่งน้องโรสจังเลย ว่าซั่น <laughs> พี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ พี่น้องค่ะ มีหัวแรดิชพร้อมด้วย พร้อมด้วยแตงนะคะ พี่น้องจ๋า ส้มผักเสี้ยน พี่น้องสิว่า เอ้า คือมีส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนตั้งแต่พาพี่น้องไปเก็บแล้วก็แช่ใส่ตู้ไว้นั่นล่ะพี่น้อง มาบาดนี้มาจวดนำกันเบิ่งเส้นพู้นน่ะ หัวบักแรดิช แซ่บพี่น้อง คิดอยากนะคะ ถ้าคิดอยากบ่ได้กินนอนบ่หลับดอกจ้า แซ่บคักเด้อ แซ่บคัก แซ่บแซ่บแซ่บ พี่น้องสิว่า นี่ จักสิว่ากินรอบใดพี่น้องจ๋า เลิกงานมามื้อนี้นี่เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดงานเมื่อยมื้อนี้ มีแตงพร้อมเด้อพี่น้องค่ะ มีแตง มีหัวเรดิช ผักกาดแก้ว พี่น้องจ๋า กินให้พี่น้องเบิ่งน้อยเดียวเด้อ มาทักมาทายพี่น้องส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขออนุญาตซุยคักๆ ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ขออนุญาตบาดคำเด้อบาดนี้ กินเพื่อพี่น้องเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะกินเพื่อพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้มาส่ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ